สวัสดีปีใหม่ครับอ้าวหมวกหลุดนะครับโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับอาจารย์ ครับพี่พี่สมชายสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
ครับว้าย
สวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขอดึงก่อนได้ไหม
ไม่ไอ้นี่มันอยู่คาบาเล่นะ
อ้าวเหรอ
เป็น
นาง
เหมือน
นางโชว์มันดึงไงเนี่ย
นี่
อีเอ
โอ้
เอ้
ลซานอ้าวอันนี้ไม่ไปอ่ะ
ย
ซื้อมาจากไหนเนี่ยอ้าว
อ้าวมาเขาโยนใส่เข้าไป
เออ
พอไป
น่ารัก
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีไหนปีนี้ปีอะไรครับ
สองพันสิบหก
รู้มันปีอะไรครับ
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าไงพี่
ปีแล้วปีมะเมียไง
อ๋อ
อืม
มะแม่นี่
ครับ ปีปีมะเมียเสร็จแล้วก็ปี
แบบ อ้าว
ปีนี้ปีอะไรเออนักษัตรมันปีอะไร
ปีที่แล้วปีฉลู
โอ
ขาน
ปี้ขาล
อ้าวเหรอ
อ๋อเสือ
เหรอ
เออ
อ่าไม่เป็นไรกันแล้วแต่ขอให้
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ตอนนี้เนี่ย
ไอ้บ้า
วันนี้วันอะไร
<laughs> เดี๋ยว ปีขานน่ะมันปีนี่สองพันสิบพอลูกคนแรกปี
เออ ปีชก
เอ
อ่าโอเคโอเค
ขาน
อ
ขาน
อ่านับลองลองนับดู
เถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแม่วอก
วอกอ๋อ
อ๋
อืม
ปีวอกปีลิงปี
อ
ปีแมวนะฮะ
ลิง
ครับ
ลิงดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องช่วยจับชุดพี่ครับ
เป็นไงครับ
พี่ไปเล่นหนังเรื่องศิลามณีมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว
เล่นลิเกมา
เดี๋ยว มันไม่ได้เข้าเลยอ่ะคือเนี่ย
อ่าอ่า
แต่เราค่อยๆไล่ดูค่อยๆไปปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนกับพระเอกศิลามณีเนี่ย
ทำไมครับ
ครับ
ขึ้นไปตัดอ้อย
อ๋อตามหาศิลามณี
นะ <laughs> จากนั้นเนี่ยเออเป็นซานตาคลอสเออหลายอย่างเลย
อ่า
เสื้อนี้อ่ะผ้าไหมไทย
ครับ
โอ
อืม
ของ
้
จอห์นเทอร์รี่ไม่ใช่จิมทอนสัน
จอ จอจอห์นเทอร์รี่ว่าไงพี่
จิมทอนสัน
นี่แล้วดูแต่งตัวมาขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ฮะ
มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
ยังไงครับ
โบนัสแน่นอนโอ้สวัส้ดี
โอ
โอ้
ขอบคุณก่อนเนี่ยโอ้
ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับโฆษณาเนี่ยไม่มีเลย
ตัวจีนตัวจีนก็ได้พี่
โอ้เป็นแผงเลย
ส่วนใหญ่เนี่ย
อะไรฮะ
เขาตัดงบ
โอ้โห
นี่นี่ได้ยินคำนี้มาตั้งแต่ปีขาน
แล้วแล้ว
สองพันสิบอ่ะ
แล้วซื้อว่าเต็มเลย
โอ้เบิกยัง
อ่าอ่ะ
อ้าว นี่ของพี่อาจนะ
ก็ เหรอเอาเหรอ
เออ ประมาณตั้งแต่ปีสองพันเจ็ดนะฟังไม่รู้จะฟังยังไง
เอาพี่อาจนี่โอ้
โอ้
เอาก็ช่วงนี้ปีใหม่เนี่ย
อืม
นี่ว่าคือกำลังทำงานได้ยัง
ทำแล้ววันนี้วันที่สามทำงานแล้วผมทำงาน
ยังนะ ทำแล้วเหรอ
ไม่
เมื่อวานแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์
อ๋อ
ใช่อืม
อืมเริ่มเริ่มพรุ่งนี้
อ้าว
ผมทำงานแล้วไงวันที่สอง
อ๋อ
เหรอ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่ากำลังกลับเข้ามา
อืมอืม
ครับ
กรุงเทพบางท่านก็เพิ่งกลับมา
ครับบางท่านเนี่ย ไปไปกลับกลับ
เอาเหรอใครฮะ
อืม เพื่อนพี่
สมชาย
<laughs> ลูกพี่เรา
ดูไม่เหมือนใคร ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้งงครับชีวิตแก
แล้วรถเป็นไงบ้างสรุป
เหลือแต่รถเก่าขายรถใหม่แต่นี่ขายรถเก่าเหลือรถใหม่
สรุปนะ แค่เนี่ยรถมือหนึ่งเมียสามคันหลังเนี่ยนะขายหมดเลย
ครับ อ่า
เหมือนรถเหลือรถมือมือแปดอยู่คันหนึ่งแล้วก็มือสาม
อายุสามสิบปีแล้ว
โอ้โห
โอ้แล้วไปลื่นยางมาต่อยด้วย
ไม่ได้
ใช่
เออเหรอ
ลื่น รถแกเนี่ยคลัตช์หมด เบรกขาด
เบรกแตก
พวงมาลัยหันไม่ได้ไง
โอ้ ตอนนั้นไปกับเจ๊ลำไยสองคนด้วย
โอ้
จงใจไหม
โอ้โห
เริ่มมีคนสงสัยแล้วนะ
เออ
ก็มีส่วนสูงเลย
เออ
เออเออ
ล่ะแกกะเนี่ยโอ้โหประกันชีวิตไว้ที่เมียเยอะด้วยไง
โอ
โอ้
แต่เจ๊ลำไยหารู้ไหม
้
ครับ
รถสิบล้อชนฟ้าผ่าเนี่ยแกยังไม่เป็นไร
โอ้ไม่ธรรมดา
โอ้โห
อืม
เจ๊ลำไยเนี่ย
ใช่สมชายดิเข้าโรงพยาบาลเลย ไอเป็นเลือด
โอ้สุดยอดจริง
ขนาดเอาข้างเมียลงนะ
เอา รถเนี่ยนะพอช่างมาเห็นปุ๊บเอ๊ะทำไมเนี่ยมันเป็นแต่ทางด้านซ้ายทั้งนั้นเลยด้านคนขับนี่ไม่เป็นไรเลยนะคือ
เออ เออ
กล้า
ครับ
เคลมฝั่งเดียวอะ
เออเออ
ครับ
ยุบมาเต็มเลยนะ
โอ้
ลงมาเจ๊ลำไยขำกิ้งเลย
เจ๊ลำไยนั่งกินส้มตำครับชนรถมอเตอร์ตึงส่งโรงพยาบาลสมชายนอนคอบล็อกคอ
ล็อกคอ
ไม่ถึงขนาดนั้น โอ้โหโหดจริงเลย
โอ้ชีวิตแก
อืม
นะอ่ะเศร้าเหลือเกินก็สวัสดีปีใหม่แล้ว
ครับ
เราก็
นะ
ไปเที่ยว
ลาไปเลยแล้วกัน
ยัง
ยังเหรอ
ยังไม่เพิ่งเริ่ม
ไปเที่ยวไหนกันนะเนี่ย
ฮะ
ไปเที่ยวไหนมา
มันไม่คุ้นอะ ปกติมันหมวกทหาร
ทำไมฮะ เสื้อเขียว
ทหารผ่านศึก
เสื้อเขียวใส่
ปีใหม่ปีใหม่
แล้วเป็นสี
กางเกงศิลามณี ไปไหนมาคุณเบน
ผมไปนครสวรรค์
อ
อ๋อกลับบ้าน
อ่ากลับื
ม
อ่
บ้าน
กลับบ้าน
า
ครับ
นครกรุงเทพ
อ่าหลี่หมิงเนี่ย
เที่ยวกรุงเทพแบบอินไซต์
หลี่หมิงก็ ไปไปมามาแถวใกล้ๆ
ใช่เพราะปี
อ๋อ
นครนายกมั่งอะไรฮะ
เออปีใหม่ควรจะเที่ยวใกล้ๆ
ใช่ใช่ขี้เกียจ
แล้วก็ในห้างพวกอะไรเงี้ยโล่ง
ขี้เกียจ
โอ้
หนังหนังดูสบาย
ขับรถ ใช่
ลดราคาด้วยของลดราคาเยอะ
ของไม่ต้องกิน อ่า
คือถ้าให้ดีเนี่ยไปดำน้ำเนี่ยมันไม่ต้องหนีรถติดนะ
อ้าว
ครับ
ช่วงปีใหม่เนี่ยดีมากนะครับ
แต่จริงๆดำน้ำเนี่ยต้องดำทั้งปีแล้วต้องดำที่ไหนครับดำกับใครก่อน
ก็แม่ดำกับใครเนี่ยตอบยากนะ
แม่ ร้องแม่ด้วย
มีโบนัสแน่เลยชมหน่อย
ร้อง ตุ๊ดตุ๊ดจีนก็ได้พี่
แต่ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ยังน้อยมากเลย
เออต้อง เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยต้องเรียนก่อน
ต้องเรียนลงสระก่อน
เรียนเรียนที่ไหน
การกีฬาแห่งประเทศไทย
หมายเลขอะไรที่ติดต่อได้ฮะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ หก ครับ
แล้ว
เอาเบอร์บอกเบอร์พี่สมชายด้วยฮะศูนย์แปดหนึ่งสามหนึ่งแปดเอาละ
โอ้อย่าไปบอกแกเลย เดี๋ยวแกบอกนะเอ้ยหลี่หมิงมีคนสนใจเรียนเว้ย
อ่า
เออ
โอ้เพื่อนอ้วเอง
โอ้
บอกมาประมาณยี่สิบคนละ
ครับ
ไม่มีสักคนเลยมา
เอางี้ดีกว่าปีใหม่แล้ว
ทำไม
อ่า
ชุดกันได้ยัง
เวทสูตรอ่ะ
จะดำน้ำแค่เริ่มด่าละ
อืม
อ้วนโทรไปด้านด้านเหลือเกิน ยังบอกว่า
โอ้
มันไม่มีของ
เออแกบ่น
แกยังไม่รู้ตัวอีกอะว่าเขาไม่มีแกยังมาหวังรออีกนะ
เหรอ เออ แกบอกไม่เป็นไรไหนๆก็เอาไปแล้วดูซิว่าใครจะหน้าด้านกว่ากัน
โอ้แล้วจ่ายจ่ายเต็มมาด้วย
นี่
จ่ายเต็ม
อีกสามเดือนครบปีแล้ว
ครับ
ใช่แกบอกว่าตั้งแต่งานนั้นใช่ไหมที่ไปเดินอยู่
ปีนี้แกบอก
โอ้โห
อ้วคงไม่กล้าไปแล้วอ้วอายมัน
โอ้โหถ้าครบปีนี่ตีนี่ศูนย์นะฮะ
นี่ก็น่าตีได้แล้วล่ะ
โอ้โห
นะ
อุปกรณ์ดำน้ำแกเป็นแสน
ครับผม
หลายแสนน่ะ
อืมใช่ใช่แต่
นะ อืม
แล้ว
หลังๆ
เราใช้ไปไง ของ
หายหมด
แกบอกเลยของผู้พัน
ลืม
เอาถือเข้าไปบ้านบอกของผู้พันทั้งนั้นเลยเจมใหญ่ไม่รู้
อ่า
ก็แกไปดำทีไรแกลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นเดี๋ยวงานเทศกาลดำน้ำแกไปช็อปใหม่อีกหมดไปเป็นแสนอีก
ชอบจริงเลยเอาโทรศัพท์ลงดำน้ำครับโทรศัพท์ไป
นี่
เอาลงไปทำไม
ก็นั่นไง
ลงไป
อืม
อุ้ยอุ้ยน้ำเข้าแล้วตีฟินขึ้นขึ้นเรือวิ่งมาเฉี่ยวหัวแกไปนิดนึง
โอ้ย
ใบพัดอะเฉี่ยวหัวแก
โอ้โห
แกห่วงดูแกก็น้ำ
โอ้
โอ้ยน่ากลัวมากเลยโอ้
เข้าน้ำเข้า เอา สรุปแล้วเนี่ย
อืม
เข้ามาบนเรือเนี่ยขึ้นมา ซึมไปสามวันเลย
โห
เพราะอะไรรู้ไหม
แล้วแล้วไปกี่วันเนี่ยไปกี่วัน
ทำไมอะทำไมครับ
เบอร์โทรศัพท์ลูกเมียนี่จำไม่ได้สักเบอร์
เอ้า
ว่าจะติดต่อลูกเมียยังไงวะ
เอาแกจำโทรศัพท์ที่บ้านไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยมึนมากเลยนึกว่าพูดเล่นนะเนี่ย
ยากละ ยากละ
นี่เรื่องจริงโอ
อืม้
ชีวิตแกแกหงอยเลยเขานั่งแกยืน เขากิน
แกนอน
แกนอน
<laughs> เขาดำน้ำแกหลับ
ดีครับ
แล้วคนไปดำเนี่ย
เออ
อืม
เขาก็อยากดำน้ำนะ
ครับ
อืม
สมชายด่าเลย
อืม
จะทำอะไรกันนักกันหนา
เขามาดำน้ำเนี่ยไม่ได้นอนเล่นในเรือเหรอโอ้ยไม่น่าเห็นพี่โอบัณฑิตก็มาบ่นให้ฟังบอกโอ้แกอินดี้คุณบีตอนเด็ก
โอ้ เล่นกันเองเหรอ
โอ้แกบอกว่าคุณบีคุณไปดำน้ำกับคุณหลี่หมิงแล้วก็คุณสมชายเนี่ย
อ่าอ่า
ครับ
คุณบีรู้ไหมว่า
ครับ
อืม
คุณสมชายนี่เขาอินดี้ตามที่คิดจริงๆนะ
โอ้เหรอ
เออ ก็ใครจะเหมือนบัณฑิตล่ะ
โอ้พี่โอ นะ
ดำห้าใดเนี่ย
เออ
ลงหมดกินทุกมื้อ
เออ
มีอะไรกิน
ครับ
ใครเอาให้อะไรมาไม่ให้แกก็ยังไปลื้อกินใน
<laughs>
นี่เลย
เอ้ยทำไมทำไมตะกะขนาดนั้นฮะ
โอ้โห โอ้
แกให้
โหเทียบ
เออ
คุ้มไง
มากเลย
โอ้เหรอ
แกคุ้มไง
โอ
ครับ
้
แล้วก็เขาเขานอนกันสามสี่ทุ่มแล้วผมลงไปดำคนเดียวได้ไหมนี่อืม
ไม่ได้เลยใช่ไหมกลางคืน
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามเลยเนาะ
กลางคืนดำได้แต่ห้ามดำคนเดียว
ไม่ได้ อืม
อ๋อ
แล้วมันอันตรายพี่บัณฑิตนี่โอ้
เออ อยากถามมานานละ
อะไร
อะไรครับ
เอ๊ะทำไมดำกลางคืนมันถึงอันตรายกว่าล่ะ
เออก็ก็จริงๆเนี่ยดำกลางคืนเนี่ยมันก็ต้องเรียนอีกระดับหนึ่ง
เพราะคนคนที่ไม่รู้เนี่ยก็จะคิดว่าพอลงไปใต้ทะเลกลางวันหรือคืนมันจะมืดเหมือนกันไง
ใช่ไม่ไม่ไม่กลางวันนี่จะสว่าง
เออ ก็สว่าง
แต่กลางคืนมืดเราก็ต้องหนึ่ง มีไฟ
ครับ
ฉาย
เออ
นะสองก็ต้องเรียนอีกระดับหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะต้องเรียนรู้อันตรายใต้น้ำ
คือคือถ้าเกิดพื้นฐานที่เรียนที่เรียนเนี่ยเฉพาะกลางวันก่อนอ่าครับ
ปกติพื้นฐาน Open Water
เอ้าแล้วกลางกลางคืนเนี่ย
ครับ
ของที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันน่ากลัวกว่ากลางวันเหรอครับ
อ่า คือก็จะเป็นเรื่องของสัตว์ที่ออกมาหากินกลางคืน
อ้าว
โอ้
อย่างกุ้งหอยปู
งี้ก็น่ากลัวดิ
อ่า
ปลา
โอ้
ครับ
มันก็จะ
แมง
งู
แล้วก็
แมงกะพรุนป่อง
ปลาเนี่ย
ฮะมีด้วยเหรอ
มีสิที่คนตายไงพี่
เออ เออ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 
ปลาเนี่ยก็จะนอนกลางมุ้งปลานกแก้ว
โอ
พอ
อืม
นะเราก็จะเห็นพวกสรรพสัตว์ที่ไม่เห็นในกลางวัน
แต่
ครับ
มา
มันมันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวกว่าหรือยังไง
ก็ไม่น่ากลัวสัตว์ทุกอย่างคือเขาจะไม่ทำร้ายเราถ้าเราไม่ไป
สมมุติเจอฮูอย่างเงี้ยครับ
คูก็ต่างคนต่างไป
แล้วถ้าเกิดไปจ๊ะกันก็หนีกันเลย
ก็ก็
ก็ไม่แน่
นอกจากว่าเรามือไปจับมันหรือไปอะไรอย่าง
เออเขาก็
อ๋อ
ป้องกันตัวเองไง
นั้นนะเขาก็จะมีวิธีบอกอย่าไปแตะอะไรนะฮะ
เออ ก็คือสมมติเฉียนแค่นี้ก็หลบกันไปเลย
หลบกันไปเขาก็ไปของ
อืม
อ๋อ
เขา
ครับ
ครับครับโอ้เออเอออันนี้ก็บางบางคนไม่รู้บางคนไม่รู้
นะครับอ่าเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้ ต้องมาเรียน
เออ
จริงๆอ่า
ต้องมาเรียน
บางคนไม่รู้เอา
จริงนะเออเออนี่
นะครับแล้ววิธีการทำสัญญาณไฟใต้น้ำการมันมีอะไรหลายอย่างนะต้องมา
ฮะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
เรียนกับลีหมิง
ครับ
พี่สมชายแกเคยเอาไฟไปไง
อ่า
แล้วแกไปดำกลางวัน
เปิดกลางวัน
พอกลางคืนปุ๊บเครื่องพังลงไม่ได้
<laughs> ของหมด ไฟหมด
อาจารย์ไม่เตือนกันเลยอะ
ไป
ไปกันภาษาอะไรเนี่ย
แกไปลง แกซื้อไฟฉาย
เออ
ไฟกระพริบ
ครับ
ครับ
นะฮะมีธงประดับอะไรทุกอย่างเลยนะ
โอ้
ที่จะต้องลงในใด
ครับ
ฮะแกลง
แกนั่งไม่ลงว่าไม่ลง
<laughs>
ซื้อมาทำไมวะ
แล้วแกทำอะไรอ่ะดื่มน้ำสิง
ใช้กลางวันหมด
นั่ง ฟังเพลงอยู่คนเดียวแล้วร้องไห้
ซึมซึม
ดูดูดาวหาง
ชีวิตแกไม่เหมือนใคร
นั่งดูดาวหาง
โอ้ขำอ่ะ
มันมันเศร้าเหมือนกันนะชีวิตแกนะบางทีนะเรา
เออ
แกบอกว่าวันนั้น
ดูแล้วแกต้องเศร้ามากเลยนะ
วันนั้นแกอยู่กับคุณเบนไหมฮะ
ไม่ได้อยู่ครับ
แกบอกว่าสี่สิบห้าองศาพอดีเลย
ใช่
พอเงยขึ้นไปปุ๊บเห็น
แกก็แกก็แกก็เมื่อมองฟ้าเลย
เออ ใช่
โอ้โหเห็นพอดี
คือปกติแกบอกอ้าวแล้วให้คนเรานั่งกินอย่างนี้เหรอผมว่าแกซึมแกเหม่ออยู่
เออ
เออ
ว่าแกคงเหม่อ
เป็นคนแรกๆที่โพสต์ Facebook เรื่องนี้
โอ้ใช่
มีครั้งหนึ่งแกไปนั่งกินกับหลี่หมิงเนี่ย
ครับ
เออ
แกก็เอ๊ะง่วงมากนะแล้วก็ส่งประงกแล้วแกไม่กลับบ้านนะ
ครับ
ฮะ
แกก็บอกปั๊บหัวแกเนี่ยหน้าแกไปโขกขอบโต๊ะอุ้มโอ้โหโต๊ะกระจายเลย
แล้ว เออแล้วพี่ไม่ดันขึ้นมา
เออ
มันเจ็บมากนะ
เออ
เออ
สมชาย ไม่มีอะไร
เออ <laughs> จำจำแม่น
พอพรุ่งนี้เช้านะ
หัวโปก
หน้าปิดเลยเหมือนชูก้าเลเลียวดาดเลยโดนบัตรโทมัสเฮิร์น ดั้งจมูกหน้าหักมากไม่หักอ่ะ
โอ้ ครับ
โครม
ตาปริดเลย
เป็นลม โอ้หมดเบรกแรกเลยเนี่ย
อ่ะพอละเรื่องสมชายนะเรามาดูเรื่องในรอบปีเนี่ยมีเขาเรียกกิจกรรม ดำน้ำเพื่อพ่อ
โอ้
มีด้วยนะ
เอาหลี่หมิงไง
มีมี
เออ
ทำเสื้อดำน้ำเพื่อ
ช่วง
ใช่
พ่อ
ช่วงท้ายปี
ครับ
นะครับ
ไปมา
อ่าก็ไปดำน้ำกันแล้วก็มีปั่นเพื่อ
ใจเลยอ่ะ อืม
Dive for Mom กับ Dive for Dad
ครับ
อ๋อ
นะฮะ
อืมอืม
ครับ
ของหลี่หมิงทำเสื้อด้วยเขางงเลยโอ้โหสุดยอดมีเจ้าเดียวในประเทศไทย
ครับ โอ้ ครับ
ดำน้ำเพื่อพ่อ
อ่าเพราะว่ากิจกรรมอ่าใหญ่ก็คือ
ครับ
Bike for Mom กับ Bike for Dad
ครับ
จักรยานนะครับอืมดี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 
อื ม อ่า
นะฮะพี่สมชายไปไหนบ้าง
ไม่ได้ไป
พี่สมชายช่วงหลังโอ้แกไม่ดำน้ำเลยนะ
ใช่ใช่
แกผิดหวังจากชุดนั้นแกก็หยุดเลยนะ
แกตามชุด
ต้อง
อืม
ไม่ได้ไง
ต้องถ้าไม่มีชุดแกไม่ดำละ
อืม
ครับ
แกขาประกาศละ
เออแต่อุปกรณ์ที่เหลืออยู่อีกประมาณห้าแสนหกนะ <laughs> อยู่ที่บ้าน
ก็ดีแล้วแกไม่ไปนี่รำคาญเหลือเกิน
เออ
รถบัสเนี่ยยี่สิบสี่ที่นั่งคนมายี่สิบสามคนละ จะโกงรอสมใจเมื่อไหร่จะมาทักทีวะ
ผมชอบมากเลยเขานัดกัน
ครับ
ขึ้นเครื่องบินกลับ
อ่า
แกนั่งรถ
อ๋อเหรอ
พอเขานั่งรถขึ้นเครื่องบิน
แกเครื่องบิน
พอละ
ดีครับ
ยอมแล้ว
พอละยอมเถอะนะอ้าวมาเรื่องวาไรตี้ฟุตบอลกันดีกว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ครับ